สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางหน้าช่อง YouTube ครับ ทุกช่องทางของผมโค้ชปื๊ดครับ พบกันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยครับ กับการวิเคราะห์ทัศนะฟุตบอลน่าเชียร์ดีๆ วาระหนึ่งคู่เช่นเคยครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าครับรอตเทอร์แฮมแจ่มจรัสหวานเจี๊ยบสดชื่นกันนะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมายินดีกันด้วยนะครับวันนี้ครับในวันพุธที่ 14 สิงหาคม 2567 ครับส่วนท่านใดอยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับนะก็สามารถที่จะมารับได้ในบ้านสีเขียวครับผมเองโค้ชปื๊ดโน้ตไว้ในโน้ตบ้านสีเขียวแล้วโอ้โหไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัวคัดตัวบีรวมไปถึงแนวทางนะครับตลาดสดสูงแรกไม่มาไปเดินตลาดสดสูงหลังตามตำราโอ้โหค่อนข้างเทพขิงๆ16 17 คู่ค่ำคืนที่ผ่านมาพลาดไปไม่เกินคู่2คู่ก็บวกลบคูณหารหวานเจี๊ยบสดชื่นเช่นเคยนะครับสมาชิกในกลุ่มนั้นมีความรู้พื้นฐานก็อย่างดีนะครับอย่าลืมนะครับทางเข้านะครับบ้านสีเขียวของ โค้ชปื๊ดเองนั้นนะครับอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์อยู่ตรงคอมเมนต์หรือตรงปกคลิปก็แล้วกันแล้วพบกันในบ้านสีเขียวกันนะครับ ก็เป็นแบบนั้นนะครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะครับใดๆแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับโอเคครับวันนี้พาวิเคราะห์กันหนึ่งคู่ครับค่ำคืนของวันพุธที่ 14 สิงหาคมผมเองโค้ชปื๊ดพามาดูกันหนึ่งคู่ครับพามาดูในรายการของนอร์เวย์อเด็กโคลิเกนครับคิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืนในคู่การลงเล่นเปิดบ้านของเรวันเจอร์ครับพบกับทางด้านของเอ็มจอนาเลน เรวันเจอร์ครับมาดูผลงานกันครับเรวันเจอร์เจ้าบ้านมาดูผลงานกันก่อนอยู่อันดับ 10 ครับมี 20 แต้มเองนะครับอยู่อันดับ 10 นะครับผลงาน 5 เกมหลังสุดนั้นต้องบอกว่าผลงานไม่ดีเลยนะครับไม่ชนะใครมาแล้ว 3 เกมติดต่อกันครับนัดล่าสุดก็เสมอนะครับไปเยือนซองดานเสมอมาที่1-1นะครับผลงานนะดู drop ดูแผ่วลงไปนะครับแต่ในการลงเล่นในบ้านนั้นผลงานก็ยังดูไม่สู้ดีมากนักถือว่าผลงานย่ำแย่นะครับเพราะจากการออกไปจากการเฝ้าบ้านนั้นนะครับก็ชนะเพียงแค่เกมเดียวเสมอไป 3 แพ้ไป 1 นัดล่าสุดก็เปิดบ้านพ่ายแพ้ให้กับไบค์ไปที่1-0นะครับผลงานแย่เหลือเกินครับทางด้านของเรวันเจอร์นะครับก็เป็นแบบนั้นอยู่ในฟอร์มในฝักที่กำลังแผ่วลงไปเลยนะครับช่วงนี้นะ5เกมหลังนะครับส่วนขยับมาดูผลงานทางด้านของหลังบ้านกันบ้างครับอย่างเอ็มจอนาเลนนั้นผลงานก็ไม่ใช่ว่าดูดีมากนักเพราะจาก5เกมล่าสุดนั้นนะครับแพ้ไปแล้ว4เกมติดต่อกันไม่ชนะใครเลยเก็บแต้มไม่ได้แล้วครับชนะไปเพียงแค่เกมเดียวแพ้4เกมติดเลยนะ5เกมหลังสุดเนี่ยโดยนัดล่าสุดนั้นนะครับลงเล่นในบ้านเฝ้าหลังนั้นโดนทางด้านชาเนตกดบุกมาสอยไป1-0แพ้ให้ชาเนตไปอีกนะครับส่วนผลงานที่ออกไปเยือนนั้นก็ไม่ใช่ว่าดูดีครับถือว่าย่ำแย่ครับคู่นี้เหมือนกันครับผลงานย่ำแย่ครับตัวเองนะครับในการออกไปเยือนนั้น5เกมหลังสุดนั้นไม่แพ้ไปถึง4เกมชนะเพียงแค่เกมเดียวและนัดล่าสุดนั้นก็ไปเยือนสตาร์คิดเจนเซ่นแพ้มาที่1-0นะครับตอนนี้จึงทำให้ตัวเองนั้นอยู่ที่อันดับ15มี14แต้มเองรังบวยของตารางนะครับ Head to Head เจอกันมาครั้งล่าสุดเนี่ยก็ต้องย้อนไปเมื่อปี 2018 นะครับเมื่อปี 2018 นั้นนะครับเจ้าเลวันเจอร์นั้นทำได้ดีกว่านะครับคู่นี้นะครับ สื่อต่างประเทศเขามองว่าให้ทางด้านของเรวันเจอร์ดูดีกว่าที่ 0.75 นะครับ 0.75 นะครับให้น้ำหนักอยู่ที่ 0.83 ให้น้ำหนักเรวันเจอร์นะ 0.83 ให้น้ำหนักทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างเอ็มจอนาเล่นอยู่ที่ 1.03 นะครับน้ำหนักพูครับหน้าบ้านครับมองให้ทางด้านเลวันเจอร์สื่อต่างประเทศอยู่ที่ 1.62 น้ำหนักเสมอเต็มเวลาครับจ่ายอยู่ที่ 4.20 และน้ำหนักพูของเอ็มจอนาเล่นอยู่ 4.75 1.62 นะครับของน้ำหนักพูทางด้านน้ำหนักพูน้ำหนักตัวทางด้านเลวันเจอร์แบบนี้ เป็นราคาที่มองว่าจะสามารถมีนะครับจะสามารถเล่นเกมรุกบุกทำและเอาชนะราคาไปได้ ผมก็เชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะทั้งคู่นั้นอยู่ที่ผลงานไม่ดีนะครับเรวันเจอร์นั้นได้เปรียบที่ลงเล่นในบ้านครับวันนี้เชื่อเหลือเกินว่าจากที่ไม่ชนะใครมา 3 เกมติดเนี่ยนะครับที่ไม่ชนะใครมา 3 เกมติดวันนี้เนี่ยมีโอกาสปลดล็อกแล้วอย่างมั่นใจครับเรวันเจอร์อันดับ 10 นั้นจะเบียดชนะทุบทางด้านของเรวันเจอร์นะครับจะเบียดชนะทางด้านของเอ็มจอนเล่นผู้มาเยือนไปได้อย่างน้อย 1 ประตูเป็นอย่างต่ำนะครับก็ให้เชียร์ไปทางด้าน หน้าบ้านครับในหน้าเชียร์หน้ารุ้นในวันนี้ 1 คู่สำหรับผมโค้ชเบิร์ตนะครับแล้วก็ ตบท้ายไปด้วยครับตลาดสดสูงแรกครับคู่นี้ให้เชียร์ที่สูงแรกไม่มาไปเดินตลาดสดสูงหลังสูงแรกจ้ำหลังนะครับเป็นแบบนั้นคู่นี้การันตีการมี 2 ประตูครับก่อนจากกันวันนี้ครับท่านใดอยากเข้าร่วมครอบครัวสีเขียวของโค้ชปื๊ดไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวแฮปปี้มีความสุขรับรองครับเฮฮาปาร์ตี้ทางเข้าบ้านสีเขียวอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์แชร์บอลให้สนุกสุขสันต์มีความสุขทุกวันทุกคืนเฮงๆปังๆทุกค่ำคืนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย